เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดทั้งสิ้น ซึ่งอาจมีชื่อบุคคลหรือสถานที่ที่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงสถานที่สมมติขึ้นตามจินตนาการของผู้แต่ง โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้น
วีรบุรุษเงาอัคคี การต่อสู้และความรักที่ก่อเกิด องค์ที่หนึ่ง การล้มลงและเงาแห่งความหวัง หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดกับจอมมารไตรภพ อัคคี ผู้เป็นความหวังสุดท้าย ได้เดินลัดเลาะผ่าป่าหญ้ารกทึบด้วยความเหนื่อยล้า ร่างกายของเขาบอบช้ำจากบาดแผลนับไม่ถ้วน แขนขาหนักอึ้งราวกับมีหินถ่วง ทุกย่างก้าวคือการต่อสู้กับความเจ็บปวดและพิษร้ายที่จอมมารทิ้งไว้ เส้นทางที่เคยคุ้นตาในยามปกติ ตอนนี้กลับดูเลือนรางและไม่สิ้นสุด ไม่นานนัก สัมผัสที่คุ้นเคยในฐานะนักรบผู้มากประสบการณ์ ก็เตือนเขาถึงอันตรายที่กำลังคืบคลาน อัคคีรู้สึกได้ถึงความผิดปกติรอบตัว เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดูเหมือนจะกระซิบกระซาบถึงเงาที่ซ่อนเร้น ชั่วพริบตา เขาก็รู้ตัวว่าถูกล้อมไว้ในวงล้อมที่มองไม่เห็น แรงกดดันที่มองไม่เห็นบีบรัดรอบตัว บ่งบอกถึงจำนวนศัตรูที่มหาศาล จากความมืดมิดเบื้องหน้า กลุ่มคนปริศนาก็ปรากฏตัวออกมาอย่างช้าๆ ร่างกายกำยำใหญ่โตราวกับภูเขาเคลื่อนที่ นำมาคือ นายพลยักษ์ ผู้เป็นที่รู้จักกันในนาม ทูตแห่งความมืดของจอมมารไตรภพ เขามีดวงตาสีเลือดที่ฉายแววโหดร้าย และลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งที่ถืออาวุธหน้าตาน่าสะพรึงกลัว นายพลยักษ์เผยรอยยิ้มเย้ยหยันบนใบหน้า ดวงตาจับจ้องไปที่อัคคีราวกับเหยื่ออันโอชะ อัคคีรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้าย ยกดาบสุริยะทมิฬอาวุธคู่กายที่เปล่งแสงเรืองรองในยามปกติ ขึ้นมาหมายจะต่อสู้ ทว่าพิษที่กัดกินร่างกายกลับทำให้เรี่ยวแรงทั้งหมดเหือดหายไปอย่างฉับพลัน ดาบในมือของเขาหนักอึ้งราวกับถูกหล่อด้วยตะกั่ว แสงที่เคยเรืองรองในยามปกติ บัดนี้ริบหรี่ลงทุกที อัคคีพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง นายพลยักษ์หัวเราะดังลั่นสนั่นป่า ฮ่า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 สงสัยพิษคงจะออกฤทธิ์แล้วสินะ เฮ้ยพวกเราจัดการมันซะ คำสั่งของนายพลยักษ์เป็นสัญญาณให้ลูกน้องพุ่งเข้าใส่อัคคีด้วยความรวดเร็ว และไร้ความปราณี ภาพสุดท้ายที่อัคคีเห็นก่อนสติจะดับวูบลงนั่นคือ ใบหน้าของนายพลยักษ์ที่เต็มไปด้วยความสะใจและความมืดมิด จากนั้นทุกอย่างก็กลายเป็นความว่างเปล่า ในขณะเดียวกัน หมวดฟ้าหรือเงาสีคราม ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอดแนมและต่อสู้ระยะประชิด ซึ่งได้รับคำสั่งให้ตามคุ้มกันอัคคีอย่างลับๆ ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ เธอแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ที่มีพุ่มไม้ทับทึบ ปกปิดตัวตนไว้อย่างแนบเนียน ดวงตาของเธอมองไปยังร่างของอัคคีที่หมดสติไปแล้วด้วยความเจ็บปวด แต่จิตใจก็ยังคงนิ่งสงบ รอจังหวะที่จะเข้าช่วยเหลือ อัคคีถูกนำตัวมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนเป็นป้อมปราการลับ มันถูกสร้างขึ้นจากหินภูเขาไฟสีดำสนิท มีกำแพงสูงตระหง่านและรั้วเหล็กแหลมที่กั้นขวางทุกเส้นทาง การคุ้มกันหนาแน่นไปด้วยทหารยักษ์ที่เดินลาดตระเวนอย่างไม่ขาดสาย แม้แต่หมวดฝาผู้เชี่ยวชาญการแทรกซึมก็ยังไม่สามารถตามเข้าไปในภายในสถานที่แห่งนั้นได้โดยง่าย เธอรู้ดีว่ามีทางเดียวที่จะเข้าไปช่วยอัคคีได้ นั่นก็คือต้องปลอมตัวเท่านั้น เธอจึงวิทยุแจ้งข่าวไปยังศูนย์บัญชาการลับของหน่วยเงาพิทักษ์เพื่อขอกำลังเสริม แม้จะรู้ดีว่ากำลังเสริมจะต้องใช้เวลาเดินทางมาถึง แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก จากนั้นหมวดฟ้าก็เริ่มต้นแผนการ เธอใช้ทักษะการปลอมตัวที่ยอดเยี่ยม เปลี่ยนเครื่องแบบทหารยักษ์ที่เธอได้จากการสะกดรอยอย่างรวดเร็ว ปรับเปลี่ยนท่าทางการเดินและน้ำเสียงให้เหมือนทหารทั่วไป ก่อนจะลอบแทรกซึมเข้าไปในป้อมปราการแห่งนั้นอย่างเงียบเชียบ ราวกับเงาที่เคลื่อนไหวในความมืดมิด องค์ที่สอง ห้องขังแห่งความมืดมิด และเสียงเรียกแห่งความหวัง อัคคีลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ศีรษะของเขายังคงมึนงงเล็กน้อย เขากวาดสายตาไปรอบๆ พบว่าตนเองอยู่ในห้องขังที่มืดสลัว มีเพียงแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงที่แขวนอยู่บนผนังหินที่พอมองเห็น บรรยากาศภายในห้องเย็นเยือกราวกับอยู่ในหลุมฝังศพ หลังจากที่เขาตั้งสติและทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏขึ้น เขาถูกขังอยู่ในห้องที่สร้างขึ้นจากหินแข็งแกร่งและเหล็กกล้าชั้นดี มีการป้องกันหนาแน่นจนยากที่จะหลบหนีออกไปได้โดยง่าย และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ ร่างกายของเขาอ่อนล้าและอาวุธคู่กายอย่างดาบสุริยทมิฬก็ถูกยึดไปเสียด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือ ต้องรีบฟื้นฟูกำลังกายให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาเริ่มฝึกการหายใจแบบพิเศษที่ช่วยฟื้นฟูพลังงานในร่างกายอย่างช้าๆ ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่คุ้นหู ก็ดังมาจากช่องเล็กๆบริเวณด้านล่างของประตูเหล็กหนา อัคคี อัคคีคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า อัคคีเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจและสับสน นั่น นั่นใครน่ะ เสียงนั้นตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ฉันเอง ฟ้าอัคคี คุณเป็นอะไรมากไหม ความรู้สึกโล่งใจแล่นไปทั่วร่างของอัคคี เขาไม่คิดไม่ฝันว่าหมวดฟ้าจะมาอยู่ที่นี่ได้กัน ฉันไม่เป็นอะไรมาก ว่าแต่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ หมวดฟ้ารีบเอ่ยขึ้นด้วยเสียงกระสับกระส่าย อย่าเพิ่งถามอะไรฉันนักตอนนี้ ฟังฉันอย่างเดียว ฉันมีเวลาพูดได้ไม่มากนัก คุณอย่าเพิ่งทำอะไรบ้าๆนะ เสียงของเธอแฝงไปด้วยความเร่งรีบและเป็นห่วง ฉันจะหาทางช่วยคุณออกไป ห้องนี้แข็งแรงมาก สร้างขึ้นจากหินและเหล็กที่แข็งที่สุด ต้องใช้กุญแจพิเศษเท่านั้นถึงจะเปิดได้ ฉันจะไปหากุญแจมาให้คุณพร้อมกับดาบสุริยทมิฬของคุณ เท่านี้ก่อนนะ ดูเหมือนจะมีคนมาแล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินภายนอกห้องขัง ทำให้การสนทนาต้องหยุดลงทันที อัคคีได้ยินเสียงหมวดฟ้าที่หายไปพร้อมกับเสียง ที่ดูเหมือนเธอจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของอัคคี การปรากฏตัวของหมวดฟ้าเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆในความมืดมิดที่สุดของเขา เขารู้ดีว่าการหลบหนีออกจากที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การมีเธออยู่เคียงข้างทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ
องค์ที่สาม เส้นทางอันตรายและการเสียสละของฟ้า หมวดฟ้าเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไร้เสียง ราวกับเงาที่พลิ้วไหวไปตามกระแสลมยามค่ำคืน เธอรู้ดีว่าทุกวินาทีมีค่า การค้นหากุญแจในป้อมปราการลับแห่งนี้ เปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทร เพราะกุญแจแต่ละดอกอาจถูกเก็บไว้ในห้องที่แตกต่างกัน และแต่ละห้องก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดไม่เหมือนกัน เธอเริ่มต้นภารกิจด้วยการใช้ทักษะการสอดแนมขั้นสูง ค่อยๆ ลอบสำรวจไปตามโถงทางเดินที่มืดมิดและเงียบสงัดราวป่าช้า หลบเลี่ยงสายตาคมกริบของทหารยักษ์ที่เดินตรวจตราอย่างเข้มงวดราวกับหุ่นยนต์ ห้องแรกที่เธอเล็งไว้คือห้องบัญชาการ ซึ่งเป็นไปได้สูงที่จะเป็นที่เก็บกุญแจสำคัญ เธอต้องเผชิญหน้ากับทหารยักษ์สองนายที่ยืนเฝ้าประตูอย่างแข็งขัน หมวดฟ้าใช้ความว่องไวและความรู้ด้านการต่อสู้ประชิดตัวเข้าจัดการอย่างรวดเร็วและเงียบงัน ราวกับวิญญาณร้ายที่มาเยือน เสียงเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้แผนทั้งหมดพังลงได้ เธอลากร่างของทหารยักษ์ทั้งสองไปซ่อนในมุมมืดอย่างระมัดระวัง ก่อนจะใช้เครื่องมือสะเดาะกลั่น เปิดประตูเข้าไปภายในอย่างชำนาญ ภายในห้องบัญชาการ เธอพบแผนผังของป้อมปราการและข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย รวมถึงตำแหน่งของห้องสำคัญบางแห่ง เธอกวาดสายตาหาบางสิ่งที่จะเป็นกุญแจ แต่กลับไม่พบอะไรเลย นอกจากเอกสารลับมากมายที่วางระเกะระกะบนโต๊ะ หมวดฟ้ากัดฟันเล็กน้อย เธอรู้ว่านี่จะเป็นการเดินทางที่ยาวนานและอันตรายยิ่งกว่าที่คิด เธอเคลื่อนย้ายไปยังห้องถัดไป ที่ระบุว่าห้องเก็บของมีค่า ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะมีกุญแจอยู่ การป้องกันของห้องนี้แน่นหนากว่าเดิมมาก มีกับดักเลเซอร์สีแดงฉานตัดผ่านความมืด และระบบเซ็นเซอร์ความร้อนที่ซ่อนอยู่แทบทุกซอกมุม หมวดฟ้าใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีของหน่วยเงาพิทักษ์คัก ในการปิดใช้งานระบบบางส่วนอย่างเชี่ยวชาญ แต่ก็พลาดท่าไปเหยียบโดนกับดักเข้าจนได้ เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอย่างกึกกระห้องไปทั่วทั้งป้อมปราการ พร้อมกับที่กำแพงด้านหนึ่งเปิดออก เผยให้เห็นทหารยักษ์อีกหลายนาย ที่พุ่งเข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็ว ราวกับฝูงอสูร หมวดฟ้าหยิบมีดสั้นคู่กายออกมา แสงวูบวาบจากคมมีดสะท้อนกับแสงสลัว เธอเข้าปะทะกับทหารยักษ์เหล่านั้นอย่างดุดันและกล้าหาญ ร่างกายของเธอพลิ้วไหวราวกับสายลม หลบหลีกการโจมตีอันรุนแรงและสวนกลับด้วยความแม่นยำทุกครั้งที่ศัตรูเผยช่องว่าง แต่จำนวนศัตรูที่มากกว่าทำให้เธอต้องรับบาดเจ็บ แขนซ้ายของเธอถูกดาบขนาดใหญ่ของทหารยักษ์กรีดเป็นแผลลึก เลือดสีแดงสดซึมเปื้อนเครื่องแบบทหารยักษ์ที่เธอสวมใส่อย่างเห็นได้ชัด ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วแขน แต่เธอก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุด ทหารยักษ์เหล่านั้นก็ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหมดสภาพ ด้วยร่างกายที่สะบักสะบอมและเหนื่อยล้า หมวดฟ้าพยายามฝืนสังขารค้นหากุญแจในห้องนั้น ดวงตาของเธอกวาดไปทุกซอกมุมอย่างไม่ละความพยายาม จนในที่สุด เธอก็พบ พวงกุญแจเหล็กขนาดใหญ่ ที่ห้อยอยู่บนผนังด้านในสุดของห้อง กุญแจดอกหนึ่งในนั้น ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำหรับห้องขังของอัคคี เธอกำพวงกุญแจนั้นไว้แน่น แม้จะเจ็บปวดจากบาดแผลก็ตาม เธอรีบตรงไปยังห้องขังของอัคคีทันที โดยพยายามใช้เส้นทางที่เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ บาดแผลของเธอยังคงเจ็บปวด และทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อย แต่ความคิดที่จะช่วยอัคคีให้รอดพ้นจากอันตราย เป็นแรงผลักดันให้เธอฝืนทนจนถึงที่สุด ในที่สุด เธอก็มาถึงหน้าห้องขังของอัคคีอย่างปลอดภัย ฟ้า อัคคี เธอเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมถึงได้บาดเจ็บขนาดนี้ อัคคีรีบพุ่งเข้ามาหาเธอ สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด เขารับพวงกุญแจและดาบสุริยทมิฬจากมือของเธออย่างรวดเร็ว ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ แค่บาดเจ็บเล็กน้อย เธอพยายามยิ้มให้เขา แต่ใบหน้าของเธอซีดเผือด และเต็มไปด้วยคราบเลือด รีบ รีบไปเถอะครับ ก่อนที่นายพลยักษ์จะรู้ตัว เธอพูดเสียงพร่า ก่อนที่เธอจะทรุดตัวลงพิงกรอบประตู ดวงตาของเธอปิดลงเล็กน้อยด้วยความอ่อนเพลีย แต่ก็ยังคงมีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก ฟ้า ไม่จริงนะ เธอทำเพื่อฉันมากเกินไปแล้ว อัคคีรีบประคองร่างที่สะบักสะบอมของหมวดฟ้าขึ้นมาในอ้อมแขน ดาบสุริยธมินในมือของเขา เปล่งแสงสีแดงเข้ม ราวกับรับรู้ถึงความโกรธแค้นและความเจ็บปวดที่เขาได้รับ ฉันไม่ทิ้งเธอไว้ที่นี่แน่นอน อัคคีจะตัดสินใจอย่างไรกับการช่วยหมวดฟ้าที่บาดเจ็บ และพวกเขาจะสามารถหนีออกจากป้อมปราการที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ได้หรือไม่
องค์ที่สี่ การหลบหนีอันห้าวหาญและอัคคีที่เดือดดาล อัคคีไม่มีเวลาลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เขาอุ้มร่างที่อ่อนปวกเปียกของหมวดฟ้าขึ้นมาด้วยแขนซ้ายเพียงข้างเดียว อย่างทนุถนอม ดาบสุริยะทมิฬถูกกระชับไว้ในมือขวาที่ว่างอยู่ ดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยว ผสมผสานกับความโกรธแค้นเมื่อเห็นบาดแผลของหญิงสาวที่สละชีพเพื่อเขา เขาจะไม่ยอมให้ความพยายามของเธอต้องสูญเปล่าแม้แต่น้อย ฟ้า อดทนไว้นะ เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน อัคคีกระซิบข้างหูหมวดฟ้า ก่อนจะหันมาเผชิญหน้ากับโถงทางเดินมืดที่เต็มไปด้วยศัตรู เสียงสัญญาณเตือนยังคงดังสนั่นก้องปล้องปลาการ เป็นการประกาศให้รู้ว่าพวกเขากำลังหนี ทหารยักษ์กลุ่มแรกพุ่งเข้ามาจากปลายทางเดิน อัคคีตะโกนก้อง พลังลมปราณอัคคี เพลิงทมิฬระเบิด พลังงานสีแดงเข้มพุ่งพล่านออกมาจากร่างของเขาห่อหุ้มดาบสุริยะทมิฬเอาไว้ อัคคีฟาดฟันดาบออกไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง ฟันฝ่าผ่านร่างของทหารยักษ์ราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ แม้จะมีหมวดฟ้าอยู่ในอ้อมแขนข้างหนึ่ง แต่การเคลื่อนไหวของเขาก็ยังคงคล่องแคล่วและเด็ดขาด เขาหลบหลีกการโจมตีที่เข้ามาพร้อมกันหลายทิศทางอย่างเหลือเชื่อ พลางสวนกลับด้วยคมดาบที่เปล่งแสงเพลิงสีทมิฬ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เสียงดาบปะทะกันกึกก้อง เสียงกรีดร้องของทหารยักษ์ดังระงม อัคคีใช้พลังลมปราณหมุนเวียนไปทั่วร่าง ทำให้เขามีพละกำลังและความเร็วเหนือกว่าปกติ ดาบสุริยะทมิฬจงแผดเผา เขาตวัดดาบเป็นวงกว้างสร้างคลื่นเพลิงสีแดงฉานกวาดล้างทหารยักษ์ที่เข้ามาใกล้ให้กระเด็นออกไป ทว่าด้วยภาระที่ต้องอุ้มหมวดฟ้าไว้ทำให้เขาเสียเปรียบในการเคลื่อนไหวอยู่บ้าง บางครั้งก็ต้องใช้แผ่นหลังรับการโจมตีเพื่อปกป้องเธอ พวกเขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุดยั้ง ทุกย่างก้าวคือการต่อสู้ที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและเนื้อเชื่อของศัตรู อัคคีปัดป้อง หลบหลีก และโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อน พลังลมปราณของเขาถูกใช้ออกมาอย่างต่อเนื่องจนเริ่มพร่องลมไปเรื่อยๆ ในขณะที่อัคคีกำลังต่อสู้กับฐานยักษ์กลุ่มสุดท้ายที่ปิดกั้นทางออก ทันใดนั้น เงาร่างขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นที่ปลายทางเดิน นั่นคือนายพลยักษ์ เขายืนตระหง่านขวางทาง ด้วยดวงตาสีเลือดที่จ้องมองมายังอัคคีด้วยความแค้นและเกลียดชัง แกหนีไม่พ้นหรอก อัคคี และแกจะต้องชดใช้ที่ทำร้ายลูกน้องของข้านายพลยักษ์คำรามลั่น พร้อมชักดาบขนาดใหญ่ของตนออกมาเตรียมเข้าโจมตี แต่ก่อนที่นายพลยักษ์จะก้าวเข้ามาถึง เสียงฝีเท้าจำนวนมากก็ดังมาจากด้านหลังของอัคคี หน่วยเงาพิทักษ์มาแล้ว เราจะจัดการเอง เป็นเสียงของผู้บัญชาการเงา ผู้มาพร้อมกับกำลังเสริมของหน่วยเงาพิทักษ์ที่หมวดฟ้าได้วิทยุแจ้งไป พวกเขาพุ่งเข้ามาสมทบการต่อสู้ในทันที โอบล้อมทหารยักษ์ที่เหลือและนายพลยักษ์เอาไว้ อัคคีหันไปมองกำลังเสริมด้วยความโล่งใจ เขารู้ว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะช่วยหมวดฟ้า เขาไม่รอช้า รีบมอบร่างของหมวดฟ้าให้กับหน่วยพยาบาลสนามของหน่วยเงาพิทักษ์ที่วิ่งเข้ามารับอย่างรวดเร็ว ฝากฟ้าด้วย พาเธอไปรักษาตัวให้เร็วที่สุด อัคคีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พร้อมกับที่แสงเพลิงจากดาบสุริยะทมิฬของเขาโชติช่วงขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่นายพลยักษ์ที่ยืนอยู่เบื้องหน้า อัคคี นายพลยักษ์ เรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง แกต้องชดใช้ที่ทำร้ายฟ้า และทำให้ฉันต้องเสียเวลากับแก อัคคีรู้ดีว่าการต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น บัดนี้เขาไม่มีภาระต้องปกป้องใครอีกแล้ว เขาสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีเพื่อเผชิญหน้ากับนายพลยักษ์ได้อย่างเต็มที่ การต่อสู้ระหว่างอัคคีกับนายพลยักษ์จะเป็นอย่างไรต่อไป